ทุกคน มันคือ อืมน่าอร่อยมาก น้ำพริกปลากระป๋องจัดไปก่อน กระเทียมผงโอเค โอ้ อืม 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 อืมต่อไป อืม จัดไป แซ่บๆ อืม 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 วิตามินเอจากผักใบเขียว ต้มน้ำนิ่ม อืม เต็ม อืม อืม อืม